ไม่หลับทรมานสุดๆ ไขปริศนาปัญหาการนอนในวัยเก๋าทำยังไงให้หลับลึก หลับสบาย ตื่นมาสดชื่น สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราโดยตรง นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับครับ คุณผู้ฟังเคยพลิกตัวไปมาบนเตียง นับแกะไปแล้วเป็นพันตัว ก็ยังข่มตาหลับไม่ลงใช่ไหมครับ หรือบางทีก็หลับหลับตื่นตื่นๆ รู้สึกว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตื่นมาแล้วก็ยังอ่อนเพลีย ไม่สดชื่นใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ก็แก่แล้วนี่ นอนน้อยเป็นเรื่องปกติ หรือเดี๋ยวก็คงหลับไปเอง แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับ ปัญหานอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิท ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า แต่เป็นสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติในร่างกายและจิตใจของเรา และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมอย่างร้ายแรงครับ ทั้งทำให้ความจำแย่ลง อ่อนเพลียง่าย เสี่ยงต่อการหกล้ม หรือแม้แต่เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนาปัญหาการนอนในวัยเก๋า ว่าทำไมเราถึงนอนหลับยากขึ้น และเราจะมีวิธีจัดการอย่างไร เพื่อให้คุณผู้ฟังกลับมาหลับลึก หลับสบาย ตื่นมาสดชื่น และใช้ชีวิตได้อย่างมีพลัง มีความสุขในทุกๆวันครับ นอนไม่หลับทรมานสุดๆ ทำไมวัยเก๋าถึงนอนหลับยากขึ้น ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุบางท่าน เริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ การเปลี่ยนแปลงของวงจรการนอนหลับ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับได้น้อยลงทำให้วงจรการนอนหลับเปลี่ยนไป หลับยากขึ้น และตื่นบ่อยขึ้น โรคประจำตัวและอาการเจ็บป่วย ปวดเรื้อรัง เช่นปวดข้อ ปวดหลัง ทำให้ไม่สบายตัว นอนลำบาก โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ เช่นต่อมลูกหมากโตในชาย หรือกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไว ทำให้ต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งตอนกลางคืน โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคหยุดหายใจขณะหลับ ทำให้หายใจสะดุดระหว่างนอน หรือโรคถุงลมโป่งพอง ทำให้หายใจลำบาก โรคหัวใจล้มเหลว อาจมีอาการหอบเหนื่อยเมื่อนอนราบ ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล ส่งผลต่ออารมณ์และความคิด ทำให้สมองไม่หยุดคิดและนอนไม่หลับ ยาบางชนิด ยาบางประเภทที่ผู้สูงอายุรับประทานเป็นประจำ เช่น ยาลดความดัน ยาขับปัสสาวะ ยาสเตียรอยด์ ยาแก้แพ้บางชนิด หรือยาแก้หวัดที่มีส่วนผสมของสารกระตุ้น อาจเป็นผลข้างเคียงที่ทำให้หลับยาก พฤติกรรมการใช้ชีวิต ดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน สิ่งเหล่านี้มีฤทธิ์กระตุ้น หรือทำให้ปัสสาวะบ่อย กินอาหารมื้อหนักก่อนนอนทำให้กระเพาะอาหารทำงานหนัก นอนไม่สบาย งีบหลับตอนกลางวันนานเกินไปทำให้ไม่รู้สึกง่วงในตอนกลางคืน ขาดการออกกำลังกายทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยล้าพอที่จะนอนหลับได้ดี ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากเกินไปก่อนนอน แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือทีวี สามารถรบกวนการผลิตเมลาโทนินได้ ทำยังไงให้หลับลึก หลับสบาย ตื่นมาสดชื่น เคล็ดลับเพื่อการนอนที่ดีของวัยเก๋า มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ ผมมี 5 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟัง หลับลึก หลับสบาย ตื่นมาสดชื่น และแก้ไขปัญหาการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ 1. สร้างบรรยากาศห้องนอนให้น่านอน ปรับห้องให้เหมาะกับการพักผ่อน ห้องนอนควรเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ มืดสนิท และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมการนอนหลับ แสงสว่างทำให้ห้องมืดสนิทที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจใช้ผ้าม่านหนาๆ หรือผ้าปิดตา อุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นสบาย ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ประมาณ 25 องศาเซลเซียส เสียงทำให้ห้องเงียบสงบ อาจใช้ที่อุดหู หรือเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆ เช่นเสียงฝนตก เสียงคลื่น กลิ่น ใช้กลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ช่วยผ่อนคลาย เช่นกลิ่นลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นหอมจากสเปรย์ปรับอากาศ หมอนและที่นอน เลือกหมอนและที่นอนที่เหมาะสมกับสรีระ ช่วยรองรับร่างกายได้ดี ทำให้หลับสบายขึ้น 2. กำหนดเวลานอนให้สม่ำเสมอ ร่างกายจะจดจำเอง การเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมทุกวัน แม้ในวันหยุด ช่วยปรับนาฬิกาชีวิต และทำให้วงจรการนอนหลับเป็นปกติ เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา พยายามเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อให้ร่างกายคุ้นชิน และสร้างนิสัยการนอนที่ดี หลีกเลี่ยงการงีบหลับตอนกลางวันนานเกินไป หากจำเป็นต้องงีบ ควรจำกัดเวลางีบไม่เกิน 20-30 นาที และไม่ควรนอนงีบในช่วงบ่ายแก่ๆ 3. ปรับพฤติกรรมการกินและดื่ม เลือกสิ่งที่ส่งเสริมการนอน สิ่งที่เรากินและดื่มมีผลอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอน ชา กาแฟ น้ำอัดลม ช็อกโกแลต ไม่ควรดื่มหลังเที่ยงวัน ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ควรงดก่อนนอนอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง งดอาหารมื้อหนักก่อนนอน ไม่ควรกินอาหารมื้อใหญ่ก่อนนอนอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้กระเพาะอาหารได้ย่อย และไม่เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ดื่มนมอุ่นๆ หรือชาคาโมไมล์ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายขึ้น
ดื่มน้ำเปล่าพอประมาณก่อนนอน ไม่ควรดื่มมากเกินไป เพื่อลดการต้องลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน 4. ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจก่อนนอน เตรียมพร้อมสู่ห้วงนิทรา การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบลง และพร้อมสำหรับการนอนหลับ อาบน้ำอุ่น ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และอุณหภูมิร่างกายลดลงเล็กน้อยหลังอาบน้ำ ซึ่งช่วยให้หลับง่ายขึ้น ฟังเพลงเบาๆ หรือเสียงธรรมชาติ เลือกเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง หรือเสียงที่ช่วยให้รู้สึกสงบ อ่านหนังสือ เลือกหนังสือที่เนื้อหาเบาสบาย ไม่กระตุ้นความคิดมากเกินไป ฝึกหายใจหรือทำสมาธิ หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ หรือทำสมาธิสั้นๆ เพื่อให้จิตใจสงบ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน งดใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือดูทีวีก่อนนอนอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง เนื่องจากแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการผลิตเมลาโทนิน 5. ปรึกษาแพทย์หากปัญหายังคงอยู่ หาต้นเหตุแก้ให้ตรงจุด หากลองทำตามเคล็ดลับข้างต้นแล้ว อาการนอนไม่หลับยังไม่ดีขึ้น หรือมีอาการผิดปกติอื่น ๆ ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ แจ้งแพทย์เกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับทั้งหมด รวมถึงระยะเวลาที่เป็น ความถี่ และผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน แพทย์อาจตรวจหาสาเหตุ เช่น โรคประจำตัวที่อาจส่งผลต่อการนอน หรือผลข้างเคียงจากยา พิจารณาการรักษาที่เหมาะสม แพทย์อาจแนะนำการปรับพฤติกรรมเพิ่มเติม การทำบำบัดทางคิดและพฤติกรรม CBTI หรือการใช้ยาช่วยนอนหลับ หากจำเป็น และใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัดครับ สรุปส่งท้าย จะเห็นได้ว่าปัญหานอนไม่หลับในวัยเก๋าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย และเราสามารถไขปริศนาและแก้ไขได้นะครับ เพียงแค่เราใส่ใจดูแลตัวเอง และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่การสร้างบรรยากาศห้องนอน การกำหนดเวลานอนที่สม่ำเสมอ การปรับพฤติกรรมการกินและดื่ม การผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ และการปรึกษาแพทย์ การที่เราสามารถหลับลึก หลับสบาย ตื่นมาสดชื่นได้อีกครั้ง ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่ยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ความจำดี มีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ และมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยครับ อย่าปล่อยให้ปัญหานอนไม่หลับมาบั่นทอนคุณภาพชีวิตของเราเลยนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสนับสนุนการนอนหลับ ผมได้รวบรวมข้อมูลและข้อแนะนำไว้ในส่วนท้ายของบทความนี้ครับ รับรองว่าคัดสรรมาอย่างดี เพื่อการนอนหลับของทุกท่าน วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพวัยเก๋าที่นอนหลับสบายและมีความสุขในทุกๆวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า สวัสดีครับ